พี่น้องมาเก็บยอดเขียงกันนะครับผมเอาไปผัดกับไข่ นี่ นี่ต้นของเขาแบบนี้นะครับผม
หนีไปไหน
อ่าได้มาแล้วครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเราก็ไปผัดกับไข่กัน เราเก็บเสร็จแล้วเราก็อาจจะเอามาผัดกับไข่เราก็ต้องเก็บอ่าเอาก้านออกนะครับผมเหลือแต่ใบ นี่ก็กำลังดิบกันนะครับผม อ่ะทีนี้เราก็มาจุดแก๊สตั้งน้ำมันให้ร้อนกัน นี่ กระทะร้อน ใส่น้ำมันลงไปเลย อ่าโอเคประมาณนี้พอนะครับผม อ่าต่อไปก็ กระเทียมลงไป กระเทียมนี่ใส่เพื่อความหอมนะครับผม อืมพอใส่กระเทียมปุ๊บหอมเลยพี่น้อง นะต่อไปนะครับไอ้ยอดเขียงนะครับทที่เราล้างตั้งไว้นะครับผมก็เอาใส่ลงไปเลย ผัดน้ำมันนะครับผมเมนูนี้ชื่อว่าผัดยอดเขียงใส่ไข่นะครับผมผัดน้ำมัน อ่าต่อไปนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาลงไป อ่าน้ำปลา อืม อ่าก็เริ่มหอมแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป อ่าต่อไปก็หอยนางรมลงไป อ่า อ่าเสร็จแล้วก็คูจาคูจาให้เข้ากันนะครับผมอ่าบางคนงงนะครับว่าคูจาคูจาคืออะไรนะครับผมก็คือคนนั่นเองนะครับคูจาเป็นภาษายาวีก็คือคนนะครับผมก็คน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  นะครับ ต่อไปปรุงรสด้วยชูรสนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อ่านะครับผมก็โอ้ถ้ามีซอสฝาเขียวใส่ซอสฝาเขียวลงไปด้วยก็ได้นะครับผม อ่ะแต่ไม่มีซอสฝาเขียวผมก็เลือกใส่มิกกี้ลงไปนะครับ นี่ โอ้หอมทะลุจอเลยนะครับพี่น้องหอม หอมมาก อยากให้กลิ่นเข้าไปในจอจังอยากให้พี่น้องได้ <laughs> ได้ชมกลิ่นได้ดมกลิ่นกันดูนะครับหอมมากอ่ะต่อไปนะครับก็ใส่ไข่ลงไปเลย ป้าบโอ้ยไข่นี้ปะพอตั้งนานเอาเอานุ่นเอา
อ๋อ
อ่าไข่นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันติด นี่
อืมไม่ใช่
อืม
ดูไม่
เออไข่มัน
เสียเสียเพราะไข่นี่แหละ
อ่าใช่ไข่มันหลายหลายวันแล้วมั้งสงสัย
อืม
นี่ มันร้อนสงสัยมันร้อน อ่าโอเค ก็อ่ะก็ใส่ลงไปเลย นะครับผมเลือกใส่ไข่ประมาณห้าลูกนะครับ มันไข่มันติดนั่นด้วย
ใส่ไหมลูกนะ
ใส่
เสียไข่เสีย เออ
เออ
โอ้เมนนี่เนี่ยเสีย
อ่ะโอเคนะครับ ใส่อีกไหม อ่ะโอเคพี่น้องก็ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วเราก็หย่อนแก๊สหน่อยนึง นี่ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับพี่น้องก็ ชิมนะครับผม อ่ะขั้นตอนสุดท้ายนะครับพี่น้อง เราก็มาชิมกันโอ้หอม อืม โอ้ร้อนร้อน อืมอร่อยมากพี่น้อง ลองไปทำกินกันดูนะครับ ผมอยากให้พี่น้องได้ชิมรสชาตินี้จังอร่อยมาก ไอ้ผักเขลียงนะครับผมภาคใต้ก็เรียกยอดเขลียงนะครับผมยอดเขลียง ผัดยอดเขลียงใส่ไข่หรือไม่ก็อ่า เราจะเอามาลวกกะทิก็ได้ลวกกะทิก็อร่อยนะครับพี่น้องนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับลวกกะทิก็อร่อยนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คืออ่า ไอ้กระเทียมนะครับต้องตำกระเทียมใส่เพิ่มความหอมนะครับผมจะอร่อยมากนะครับอ่าอร่อยมาก อืม โอ้ยแจ่มเลยพี่น้อง สุดยอด สุดยอดสุดยอดอร่อยมาก หยุดไม่อยู่เลย อืม อืมโอ้อร่อย
เอาละ
ลองลองชิมดู
กินกับข้าวเลยเดี๋ยว
อืมเมื่อรสชาติได้แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ
มา
อืม โอ้อร่อย อร่อยอร่อยครับ อืม โอ้ยแจ่มเลยพี่น้อง แจ่มเลยแจ่มเลย อร่อยมากโอเคนะครับผมก็ ลองไปทำกินกันดูนะครับผมอืมตอนนี้นะครับผมก็อ่ากลับมาอยู่ที่ที่หน่วยแล้วนะครับผมอ่ากลับมาจากบ้านนะครับก็สภาพมุมด้านหลังก็จะรกสักหน่อยนะครับผมอ่า ก็มาอยู่ที่นี่ นะครับก็เป็นชายโสดนะครับผมชายโสดอ่าก็จะรกสักหน่อยประมาณนี้ <laughs> นะครับผมก็โอเคนะครับอ่าเมนูนี้ชื่อว่าเมนูผัดผักเขลียงนะครับผมผัดผักเขลียงใส่ไข่นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นไงครับพี่น้องน่ากินไหมครับโอ้ข้าวร้อนๆราดน้ำปลาสักหน่อยนะครับโอ้สุดยอดเลย นะครับผม ก็โอเคนะครับก็อ่ะจบไปแล้วนะครับผมหนึ่งเมนูนะครับก็ได้กินกันเย็นนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพี่น้องคนไหนสนใจที่จะลองทำดูลองทำกินดูลองลองดูได้เลยนะครับอร่อยคนที่ว่าเคยทำแล้วก็น่าจะรู้รสชาติอยู่นะครับผมอร่อยมาก นะครับก็โอเคผมขอฝากคลิปนี้ตั้งไว้ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมในการไปบัตรหน้าที่ในการไปบัตรงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมและก็ ทำคลิปเล็กๆน้อยๆที่ว่าพวกผมได้ ดำรงชีพอยู่กันนะครับผม ก็ขอฝากตั้งไว้กับพี่น้องนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ได้ดูได้ชมกันนะครับผมอ่าผมหวังว่าอ่าคลิปที่ผมทำไปนะครับผมอ่าบางคลิปก็มีประโยชน์บ้างบางคลิปก็อาจจะไร้สาระบ้างก็ต้องขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็เก็บเกี่ยวเอาไปแต่สิ่งที่ว่าดีๆมีประโยชน์นะครับผมก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ